ยินดีต้อนรับเข้าสู่ กีฬาสี ROV วันนี้สนุกแน่นอนครับ
มามีมาใส่รองเท้า
มาเลยนับเลย
มากีฬาสี ROV
นับเลย
เอานะหนึ่ง สองสามไอ้ไปเลย
อายุไว้กันครับ
โอ้โห
เจ้าเจ้าเฮ้ยโอ้ยสี่คนเดียวอ่ะ
นี่มันเร็วอะ อกแถวหรือเปล่าวะ
อุ้ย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 
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกันแน่ครับผมว้าบอกแล้วผมโป๊ะดอกเรือ
แพ้มา เออว่ะ
เอาวิ่งเข้าป้อมเลย
โอ้
นี่ยังโหดอ่ะ
คือเขาบอกไม่นี่วะ ใช้ skill อ่ะ
อ้าว บัตรใจดูของไม่มี
ไม่ใช่ว่าแต่เนี้ยใช้ skill อ่ะ
ได้ใช้ skill ได้ใช้ skill เที่ยว
โหอ่ะ ไอ้ดินเอาไว้ได้ไง น่ะ
เออเอาคิวเนี่ยอะไรเกี่ยววะ อันที่สองเนาะ
ไอ้ดินเอาไว้ได้
มา
เอ้ยอ้อมออกของอ้อมออกของ
ตัวเก่าแต่ละ ตัวเหลือง
รอบที่สอง
ตัวเหลือง
รอบที่สองใช้ skill ได้นะ
โอ้นี้อ่ะมีอะไร
พร้อมล่ะ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยเหี้ย
ไปแล้วโอ้ยไอ้สัส
เฮ้ย
เอ้ยอย่าอย่า อย่า อย่า โอ้ มันดึงไว้ได้อ่ะ
สองรอบจะได้สองรอบครับผม
มือบ้ายเลยอ่ะ
ใช้ skill กับไม่ใช้ skill เขาป้อมแล้ว
เออแพ้แพ้แพ้
ยังโหดนะผม
ตัวนี้แพ้ตัวนี้แพ้
เอาตัวไหนมาแก้มือ
โอเคเดี๋ยว EP ต่อไปเดี๋ยวรอบต่อไป EP นี้สู้ก่อน
เออเราแพ้ไปได้